สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับแอดก็จะมารีวิวเกียร์ทั้งหมดในหอคอย Edenian Tower นะพอดีมีคนขอมานะครับบอกว่าให้รีวิวเกียร์หอนี้ให้หน่อยแอดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่เพิ่งจะมารีวิวเกียร์หอนี้ในตอนนี้เห็นหอมันเก่าแล้วนะครับก็เลยคิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะรู้ความสามารถกันอยู่แล้วโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูที่เกียร์ม่วงกันเลยใบแรกนะครับก็จะเป็นชุดเกราะของเรนที่มีชื่อว่า Divine Agus Cloak ความสามารถคือจะเพิ่มเลือดให้กับผู้ที่สวมใส่นะครับสูงสุด 55%อย่างที่ 2 ก็คือถ้าหากว่าผู้ที่สวมใส่เกียร์ใบนี้โดนโจมตีทะลุ unblock นะครับหรือว่าโดนเจาะการป้องกันผู้ที่สวมเกียร์เนี่ยจะมีโอกาส 70%นะครับที่จะทำให้เป้าหมายติดสถานะเชิงลบ1อย่างต่อการ unblock 1ครั้งซึ่ง stack สูงสุดของเกียร์นี้นะครับก็คือ 3 นั่นก็แปลว่าถ้าเราโจมตีทะลุการป้องกันมัน 3 ครั้งแล้วก็ต้องติดสถานะเชิงลบ 3 ตัวนะครับต่อมาก็จะ boost พลังชีวิตในหอคอย Edenian Tower นะครับเริ่มต้นที่ 300%ส่วนความสามารถเฉพาะของเรนนะครับเมื่อเรานำเกียร์นี้ไปติดให้กับเรนเขามีโอกาสสูงสุด 50%เลยนะครับที่จะกระจาย debuff เชิงลบไอซกหรือว่าไอตัวเปียกนะครับให้กับทีมอีกฝั่งทุกคนน่าจะเคยโดนกันใช่ไหมครับเวลาที่เราไปตีไอเรนแล้วมันพุ่งมาใส่หน้าเราแล้วมันก็ทำให้เราติดสถานะซกเนี่ยนั่นแหละมันก็คือไอตัวเนี้ยส่วนต่อมาก็จะเป็นความสามารถในการใช้ท่า Brutality นะครับเพียงเรานำเกียร์ Divine Agus Cloak นะครับไปติดคู่กับเกียร์ Divine Tornadic Prodon นะครับเรนก็จะมีท่า combo ใหม่เข้ามานะครับนั่นก็คือท่าเตะ Brutality ส่วนเงื่อนไขในการใช้ท่าปิดฉากนะครับก็คืออีกฝั่งเนี่ยจะต้องเหลือเลือดเท่ากับ 25%หรือว่าน้อยกว่านะครับหลังจากที่เงื่อนไขนี้ครบแล้วนะครับก็ให้เราเนี่ยใช้ combo ท่าใหม่ออกให้ได้แล้วถ้าใครที่เป็นสายปิดฉากนะครับก็อย่าลืมไปอัพพรสวรรค์ Special Ending มาด้วยล่ะเดี๋ยวมีมาถามยังไงว่าอยาก Brutality ทุกตัวพร้อมกันต้องทำยังไงครับส่วนความสามารถสูงสุดของเกียร์นี้นะครับก็คือผู้ที่สวมเกียร์เนี่ยมีโอกาส 15%นะครับที่จะได้รับ buff อมตะจาก debuff เชิงลบที่อีกฝั่งใช้กับเราว่าง่ายๆนะครับถ้าเจอเกียร์ไปเนี้ยห้ามใช้ buff เชิงลบเลยถ้าไม่อยากชิบหายตอนไลฟ์สดนี่แม่งจำได้ดีเลยว่าอมตะขึ้นตลอดเวลานี่มันเป็นยังไงส่วนเกียร์ม่วงใบที่2นะครับจะมีชื่อว่า Dynasty Mask of Madness เกียร์ตัวนี้จะทำให้ผู้ที่สวมใส่นะครับสามารถต้านทานสถานะเชิงลบได้ทั้งหมดสูงสุด 40%อย่างที่2นะครับสถานะการลดหลอดพลังงานอ่อนแอแล้วก็โล่แตกจะมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นนะครับสูงสุด 35%ก็อาจจะแบบโดนลดหลอดพลังงานมากขึ้นสถานะอ่อนแออยู่นานขึ้นหรือว่าโล่แตกเนี่ยรับความเสียหายแรงขึ้นประมาณนี้นะครับต่อมาก็จะเพิ่มความเสียหายและก็เพิ่มพลังชีวิตในหอคอยนี้นะครับส่วนความสามารถเฉพาะของคิตาน่านะครับก็คือถ้าหากว่าคิตาน่าเนี่ยเขาโดนท่า Special Attack เธอก็จะได้รับ buff การสร้างพลังงานเร็วขึ้นนะครับ 50%เป็นเวลา 10 วินาที ต่อมาก็จะเป็นความสามารถในการใช้ท่า Brutality นะครับเพียงแค่เราติดเกียร์ Dynasty Mask of Madness คู่กับเกียร์ Dynasty Paladin Uniform คิตาน่าก็จะมี combo ender ใหม่เพิ่มเข้ามาส่วนเงื่อนไขในการใช้ท่าบูนะครับแอดก็ได้บอกไปแล้วเพราะฉะนั้นจะข้ามส่วนนี้นะและความสามารถสูงสุดนะครับก็คือท่า Special Attack 1เนี่ยมีโอกาส 30%นะครับที่เราใช้แล้วเราจะไม่เสียหลอดพลังงานหลอดที่ 1 ไป ส่วนเกียร์ม่วงใบที่3นะครับจะมีชื่อว่า King Charlotte Spear เกียร์ใบนี้ก็จะทำให้ผู้ที่สวมใส่นะครับเริ่มต้นมาด้วยหลอดพลังงาน 0.5%แต่ถ้าเกิดเป็น Field X เนี่ยจะเริ่มต้นมาที่ 1.5 หลอดเลย ส่วนอย่างที่2นะครับหลังจากที่เราใช้ท่า Special Attack มันจะมีโอกาสสูงสุดนะครับ 50%ที่จะทำให้เป้าหมายติดสถานะ Snare นะครับหรือล็อกขาไม่ให้ตัวละครหนีแอดไม่แน่ใจนะครับว่ามันคือไอเกียร์นี้หรือเปล่าแบบมันมีบางครั้งอะที่แอดเล่นๆอยู่อะแล้วอีกฝั่งมันใช้ท่าพิเศษนะครับแต่ว่าตอนนั้นแอดยังป้องกันอยู่นะแต่มันทำให้แอดติดสถานะ Snare ได้ไม่รู้มันคือเกียร์นี้หรือเปล่านะแต่ถ้ามันเนี่ยเป็นความสามารถของเกียร์นี้จริงๆนะครับแอดก็บอกคำเดียวเลยว่าแม่งโกงชิบหายส่วนตัวแอดไม่ค่อยเล่นเกียร์นี้นะครับเพราะว่าเกียร์อื่นมันก็ให้หลอดพลังงาน1หลอดไงอันนี้มันให้แค่ 0.5 ไงเพราะแอดก็มี field น้อยแล้วอีกอย่างนะครับก็คือ Snare มันติดน้อยกว่าเกียร์อื่นบางเกียร์มันก็ 100%ไงแต่ถ้าไอความสามารถที่ 2 ที่มันบอกนะครับถ้าเกิดแม่งยังกันและยังติด Snare อยู่อะอันนี้คือแม่งดีจริงต่อมาก็จะ boost ความเสียหายในหอนี้นะครับสูงสุดที่ 100%ส่วนความสามารถระดับ X นะครับก็คือการโจมตีพื้นฐานเนี่ยมันมีโอกาส 10%เริ่มต้นนะครับที่มันจะเสกสายฟ้ามาช่วยเราผ่านะซึ่งไอ้สายฟ้าที่มันว่านี่นะครับมันจะสร้างความเสียหาย 5%ของพลังชีวิต max สูงสุดของอีกฝั่งนะก็อย่างเช่นว่าถ้าบอสนะครับมันมีพลังชีวิตอยู่ที่ 3 ล้าน แล้วมันโดนฟ้าผ่าไปหนึ่งครั้งนะครับโดนลด 5%เลือดก็จะหายไปประมาณ100,000นะครับหรือว่าเท่าไหร่ก็ตาม max เลือดของอีกฝั่งนะส่วนเกียร์ม่วงใบสุดท้ายนะครับใบนี้จะมีชื่อว่า Princess Guard บอกตรงๆนะครับว่าแอดอยากจะปั้นเกียร์นี้ให้ X มากเลยแต่ว่ามันคงจะเป็นได้แค่ความฝันนะตอนนี้ความสามารถอย่างแรกเนี่ยก็คือ boost อัตราการติด Reader Bow นะครับ Reader Bow เนี่ยมันเป็นครีที่แรงที่สุดในเกมนะครับแรงกว่าครีสีแดงธรรมดานะซึ่งโอกาสสูงสุดที่เกียร์นี้มันจะ boost ให้นะครับก็คือ 15%ลองคิดดูสิครับถ้าเรานำ MK11 Scorpion ไปติด combo กับ Princess Guard แล้วก็ Behind Tormentor แค่ติด 2 เกียร์รวมกันนะครับโอกาสมันก็เพิ่มเป็น 30%แล้ว และถ้าบวก passive ของ MK11 Scorpion เข้าไปก็จะเป็น 55%นี่แอดยังไม่นับ passive Enough Way นะเนี่ยถ้ามีมันอยู่ในทีมอีก Reader Bow boost เนี่ยก็จะ damage แรงขึ้นไปอีก 50%โดนตีทีนี้แม่งตายหาตายโหงเลยนะความสามารถอย่างที่ 2 ของเกียร์นี้นะครับก็คือหลังจากที่เราใช้ท่า2นะครับมันก็จะปิด heal อีกฝั่งเริ่มต้นที่ 5 วินะแต่ว่าถ้าสูงสุดเนี่ยคือ 15 วิเลย ต่อมาก็จะ boost ความเสียหายในหอนี้นะครับสูงสุดที่ 600%ส่วนความสามารถระดับ X นะครับบอกเลยนะครับถึงแม้ว่าเกียร์นี้จะเก่านะแต่ถ้าคุณปั้นได้เนี่ยคุณจะเป็นพระเจ้าแน่นอน ถ้าเราสามารถโจมตีติด Reader Bow ได้นะครับการโจมตีพื้นฐานในครั้งต่อไปอ่ะมันจะสร้างความเสียหายร้ายแรงได้สูงสุดที่ 150%เลย สำหรับเกียร์ม่วง4ใบในหอนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้แหละเดี๋ยวต่อไปนะครับแอดจะไปต่อที่เกียร์ระดับ rare เลยนะครับหรือว่าเกียร์ฟ้าเกียร์ rare ใบแรกนะครับก็คือ Device Tornadic Prodon นะครับหรือว่าหน้ากากของเรนไอเกียร์เนี้ยก็จะทำให้ผู้ที่สวมใส่นะครับเพิ่มโอกาสการโจมตีติด critical นะครับสูงสุดเนี่ยคือ 35%ส่วนความสามารถที่2นะครับหลังจากที่เราโจมตีติด critical นะครับหรือว่าตีติด Wrath Bow ผู้ที่สวมเกียร์เนี่ยจะมีโอกาสสูงสุดนะครับ 15%ที่จะได้รับ buff strength นะครับหรือว่า buff แข็งแกร่งที่เป็นรูปกล้ามอ่ะคือมันจะทำให้ผู้ที่สวมใส่เนี่ยตีแรงมากขึ้นนะครับส่วน boost ในหอคอยนะครับ damage ก็จะแรงสูงสุดที่ 150 ส่วนเลือดนะครับก็จะสูงสุดที่ 300%ต่อมานะครับก็จะเป็นความสามารถในการใช้ Brutality นะเพียงแค่เราติดเกียร์นี้นะครับคู่กับเกียร์ Device Argus Cloak แล้วก็สามารถใช้ท่า Brutality ได้ ส่วนความสามารถระดับ X นะครับก็คือสถานะ Strength เนี่ยไอที่เป็นรูปกล้ามนะครับแข็งแกร่งมันสามารถสะสมรวมกันนะครับหรือว่า stack รวมกันเนี่ยได้สูงสุดที่ 3 อันเลย ส่วนเกียร์ระดับ rare ใบที่2นะครับคือใบนี้ Dynasty Paladin Uniform นะครับก็เป็นชุดเกราะของกีตาน่าความสามารถแรกนะครับก็คือหลังจากที่เราใช้ Combo Ender มีโอกาสสูงสุดนะครับ 50%ที่เป้าหมายต้องติดสถานะโล่แตก ความสามารถอย่างที่2นะครับหลังจากที่เราเนี่ยได้ใช้ท่า Special Attack 2สำเร็จไปแล้ว ผู้ที่สวมเกียร์เนี่ยเขาจะมีโอกาสเริ่มต้น 35%นะครับที่จะใช้ buff Regeneration แต่ถ้าเกียร์เป็นระดับ X นะครับโอกาสใช้ Regen เนี่ยจะเป็น 65%เลย ต่อมาก็จะเพิ่มพลังชีวิตในหอคอยนะครับสูงสุด 300%และจะต่อด้วยความสามารถ Brutality นะครับเพียงเรานำเกียร์นี้นะครับไปติดคู่กับเกียร์ Dynasty Mask of Madness เราจึงจะสามารถใช้ท่าปิดฉากของกีตาน่าได้ ส่วนความสามารถระดับสูงสุดของเกียร์นี้นะครับก็คือท่า Special Attack ของเราทุกท่านะครับมันจะ damage แรงขึ้น 20%และก็มาถึงเกียร์ระดับ rare ใบสุดท้ายนะครับ Sapphire Dagger เกียร์นี้มันก็จะลดอัตราการติด Critical ลงนะครับสูงสุด 50%และก็ลดการกินหลอดพลังงานลงด้วยนะครับสูงสุด 30%นอกจากนั้นนะครับก็จะ boost พลังโจมตีในหอนี้นะครับสูงสุด 300%และความสามารถระดับสูงสุดนะครับถ้าผู้ที่ติดเกียร์เนี้ยเขาไม่ได้สลับตัวละครไปไหนนะครับ damage ของเกียร์เนี้ยมันจะ boost เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับทีละ 6%แล้ว damage อ่ะมันจะไป max สูงสุดที่ 60%นะครับแต่ว่าเราจะเสียพลังโจมตีที่ boost มานะครับถ้าหากว่าผู้ที่สวมเกียร์เนี่ยได้สลับตัวละครเข้าไปในทีม ก็ครบแล้วนะครับเกียร์ rare 3ใบ ต่อไปก็จะเป็นเกียร์ระดับ uncommon นะเกียร์ un ใบแรกนะครับก็คือ Edenian Pie เกียร์เนี้ยก็จะทำให้ผู้ที่สวมใส่นะครับสามารถสร้างหลอดพลังงานเร็วขึ้นสูงสุด 5%ส่วนความสามารถระดับ X นะครับก็คือถ้าเลือดของเราเนี่ยมันต่ำกว่า 50 หรือเท่ากับ 50 นะมันจะรับ damage น้อยลงนะครับ 25%เกียร์อันใบที่2นะครับก็คือ Royal Y ไอเกียร์ใบนี้คือเป็นเกียร์ที่ดีมากนะครับในความคิดแอดอะถ้าใครฟังไม่ทันนี่มันน่าเสียดายมากเลยนะความสามารถแรกนะครับก็คือหลังจากที่เราได้ใช้ combo ender เสร็จนะมันจะทำให้ตัวละครเราได้รับ buff luck นะครับ buff luck เนี่ยมันก็เป็น buff ลูกเต๋านะครับก็คือโจมตีติด critical 100%เลยแต่ว่าในส่วนเนี่ยเป็นความรู้สึกของแอดนะครับแอดคิดว่าเกียร์ม่วงเนี่ยเวลามันได้รับ buff luck เนี่ยโอกาสทำงานมันจะดีกว่านะทุกคนเคยสังเกตตัวละครที่เป็นการ์ดบอลป่ะมันจะมีตัวหนึ่งอะครับที่มันเป็นทหารนะที่ท่าหนึ่งใช้แล้วมันจะได้รับ buff luck มาไอ้ buff luck ของตัวละครนั้นนะมันไม่ได้ติด 100%นะมันเหมือนกับมันเป็นโอกาสมากกว่านะครับดังนั้นนะครับแอดคิดว่าเกียร์ม่วงนี่ก็น่าจะเหมือนกันนั่นแหละถึงว่ามันจะไม่ได้ให้ถึงขั้นแบบเกียร์ม่วงเนี่ยแต่ก็ยังดีกว่าไม่มีเนาะส่วนความสามารถระดับ X ของเกียร์นี้นะครับก็คือตัวละครที่ติดเนี่ยจะได้รับ unblock นะครับ 20%ส่วนเกียร์อันใบสุดท้ายนะครับก็คือ Tracer Reed เกียร์นี้ก็จะทำให้ผู้ที่สวมใส่มี Recovery เลือดนะครับสูงสุดที่ 100%ส่วนความสามารถระดับ X นะครับก็คือต้านทานไฟไหม้และก็โดนลดหลอดพลังงานนะครับ 40%ในความคิดแอดเนี่ยไอเกียร์นี้มันก็เหมือนจะดีหรือเปล่าดีมั้งมันดีนะความสามารถสุดท้ายอย่างน้อยก็ต้านทาน buff ได้แต่ว่าความสามารถ recover นี่ก็งั้นๆนะโอเคครับมันก็มีเพียงเท่านี้แหละสำหรับการรีวิวเกียร์หอ Edenian Tower นะเดี๋ยวหอชิริวมาเชก็ต้องมารีวิวอีกสินะเนี่ยเอาเถอะช่างมันจนกว่าจะถึงตอนนั้นนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีเจอกันใหม่สำหรับคลิปวิดีโอหน้าเจอกันครับทุกคน